เร็วๆ อ่ะ อ่ะมายังไงอ่ะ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 ปิดให้แม่หน่อยอ่ะ ทำไม่ได้แล้วเหรออ่ะ นี่นี่นี่ เออ <laughs> อะไรวะ นั่งลงดีๆนั่งลงทำไมไม่ทำไม่ได้เหมือนตอนเด็กแล้ววะตอนเด็กนี่เอาตีนเขี่ยเขี่ยปิดให้แม่ได้ตอนโตเลยวะงง เดี๋ยวต้องให้ปิดทุกเช้าแล้วจะได้จำความได้นะเอาใหม่เนาะนับหนึ่งใหม่นะเอาไปรอแป๊บหนึ่งแม่เตรียมผ้าลงไปซักก่อน รอนิดหนึ่งนะคะ อ้าว ลุกมา เร็วเสร็จแล้ว ปาแม่ปิดเปิดไอ้นี่แล้วนะลุก อ่ะ ช่วยถือให้หน่อยเดี๋ยวแม่เอาน้ำออกแป๊บหนึ่งอ่ะไปรอหน้าประตูแม่ปิดแอร์ก่อนแม่ปิดแอร์ปิดหน้าต่างก่อนไป อ่ะเก่งมากเอาออกไปออกไป เออ เออแม่ปิดแอร์ก่อนช่วยป้าประหยัดไฟลูก เออ เกือบไม่ทันพาเพลินมัวแต่ไปปิดแอร์เมื่อกี้นี้ อ่ะไป อุ้ยกลิ่นหอมอะไรกลิ่นหอมอะไร อ่ะขวดมาให้แม่แล้วไปดูดิปลาย่างอะไรหอมหอม อ่ะไปดูดิปลาย่างอะไรหอมหอม ดูดิหอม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  ปลาทำอะไร เอาไปหาป้าจันมานี่ออกมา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 มา ไม่ได้มัดก้นเลย เอาชามไป อ่ะจามป้าจันเข้าไปในครัวเออ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนรอก่อนเดี๋ยวเอาวิตามินมาใส่ก่อน คอยนะ อ่ะให้หอมหน่อยให้หอมหน่อยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ อ่ะกินไปเลยไม่ต้องหวัดดีอ่ะรอนานอ่ะกินเลยเชิญเชิญอ้าวให้กินอย่างนี้ไม่ยอมกินเหรออ่ะกินเชิญค่ะเชิญ ฟ้องป้าพาเพลินแอบไปเลียหมู แอบไปเลียจานคอหมูย่าง เออ เอาไปให้ป้าจันอันเนี้ย เอาไปให้ป้าจันเร็ว เอาไปให้ป้าจันก่อนไป ไปเอาผงไปให้ป้าจันก่อนไปไปเอาไปส่งให้ถึง อ่ะป้าจันรับผง มา พาเพลินมา พาเพลินมา มันหอมเย้ายวนไงอันนี้ของแม่ เอาป้าจันอีกเหรอเอาป้าจันอีกทำไมเยอะอ่ะ อ๋อมามาพาเพลินมามาหาแม่มา เออไม่ได้แล้วจะกินหมูย่าง อันนี้ของแม่มาทางนี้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  เออมันจะกินคอหมูย่างป้าจันต้องยกชามหนี เออมันหอม อยากจะบอกว่ามันหอมมากคอหมูย่างป้า ถ่ายทันไหมมันคำรามโอ้โหปลาตัวใหญ่เลยเหรอ ตกบันไดไหม ตกบันไดไหมเนี่ยมันปลาตัวใหญ่ไปนะ โอ้โห เดี๋ยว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 ตกบันได อ่ะเรียกปลาดิปลา อ้าวไปแล้วนะไปพร้อมปลานะ อ้าว เด็กดีนะคะ ก็กลับขึ้นมาพร้อมปลาที่คาบลงไปไหนส่งให้แม่ใกล้ๆดิน้องปลาเอามาให้แม่ใกล้ๆหน่อยเร็วขอดูก่อนเร็วขอดูก่อนข้างหน้าหนูเนี่ย เร็วๆเห็นปะพออยู่ใกล้ก็ไม่รู้อันเนี้ยขอหน่อยหยิบมาให้หน่อยเร็วเร็วเร็วหยิบมาให้แม่หน่อย มาหยิบปลามาให้ก่อนเร็วๆไม่ต้องทำตาเจ้าเล่ห์ว่าจะไม่ให้ขนม หยิบมาก่อนค่ะหยิบปลามาให้แม่ก่อน หยิบปลามาให้แม่ก่อนเออนั่นแหละเอามาให้แม่ขอดูหน่อยเออเอามาทางนี้สิ <laughs> เอาไปรอที่เต็นท์งั้นเอาไปรอที่เต็นท์ เออกูเลยจะไม่ได้กินเอาไปสิไปรอในเต็นท์ไปรอเดี๋ยวตามไป เอาไป เอาไปไปรอในเต็นท์เดี๋ยวตามไปโห กลัวจะไม่ได้กินเอา ไหน เนี่ย ทำปลาดิบได้กี่ชิ้นได้กี่จานคะเนี่ยตัวเบลเลอร์ขนาดเนี้ยฮะ กลัวจะไม่ได้กิน ไอสแต็กแล้วเอา เอาไป โอเคแล้วก็ขึ้นไปพังที่นอนต่อได้เลย นะ เห็นไหมตาม step เดะ เดะเห็นไหมตาม step เดะทุกอย่างทำเหมือนกันทุกวันค่ะแบบเนี้ยไม่ต้องสั่งเลย เนี่ยพอได้ขนมแล้วก็ขึ้นมาชักดิ้นชักงอ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย ทุกวันค่ะเหมือนเดิมทำอะไรซ้ำๆกันเหมือนเดิมทุกวัน เออ ใช่ป่ะ แต่ไม่ให้เว้ยเพราะว่าให้ไปแล้วเมื่อกี้สองชิ้น เออก็นอนไป ชักไปเลย เอ๊ะมาทำไมแม่จะเล่นลูกบอลมาทำไม มาทำไมอ่าไปยืนหนึ่ง อ่าให้เขาเล่นหน่อยให้เขาเล่นหน่อย มา มาขอก่อนโยนให้ กลัวแม่แย่งกลัวแม่แย่ง โอ้ยเล่นไปเถอะไม่แย่งหรอกอย่า เดี๋ยวนี้ขุดให้ดูบ่อยเว้ย ขุดให้ดูบ่อยเว้ย อืมพังหมดแล้วผ้าห่มแม่อะ ทั้งขุดทั้งตะเกียกตะกายตะกุย เออเออ มามากินขนมกับแม่แล้วก็เข้านอนเร็ว มา อ่าสวัสดีค่ะน่ารักน่ารักก่อน เย้ก็ยิ้มหวานนี่ไม่ซ่อมสร้อยแล้วอ่ะอีกทีนึงเย้ เอ๊ะ หยิบอะไรหน่อยดีกว่าหยิบอะไรหน่อยดีกว่า ไป ไปเอาพี่ไก่โอ๊กมาให้แม่ก่อนเร็วๆสีเหลืองอ่ะเร็วเร็วๆเอาแม่นๆเลยนะเร็วเร็วขนมรออยู่นี่ อ่ะไปเอาพี่ไก่โอ๊กก่อนเร็วเร็วเอาพี่ไก่โอ๊กนะเอาพี่ไก่โอ๊ก ที่พื้นที่พื้นที่พื้นตัวนี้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 ข้างหน้าสีเหลืองสีเหลืองเดี๋ยวก้มลงก้มลงก้มลงนี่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 เห็นนิ้วแม่ปะนี่ไงพี่ไก่โอ๊กอ่ะนี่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  นี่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 ลูกนี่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  เอามาเอามานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ yes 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 เอามาเอาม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 า yes เก่งค่ะเก่งค่ะอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงอ่ะยกหน้าอีกที yes โอ้โออ่ะเอ้ย โอเค โอเคไปเข้าที่นอนกับแม่บอแบะแล้วเชิญค่ะไปเลยแล้วเดี๋ยวเก็บตรงนี้แล้วก็ไปนอนกัน ป้าเขากลับมาแล้วไม่ไปลุกไปดูป้าหรอ ไม่สนใจเขาหรอ ไม่สนใจไม่เอาถอดเสื้อไม่ได้ถอดเสื้อไม่ได้ไม่ให้ไม่ผ่านไม่ผ่านต้องไปใส่เสื้อค่ะ ใส่เสื้อก่อนเลยค่ะ อ่าอ่าเดี๋ยวร่อนเดี๋ยวร่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนป้าโปลูกแป๊บหนึ่งไหนดูซิคาบถุงอะไรมา คาบถุงอะไรมา ได้ไหม เออเอาขนมพี่เจียวมาอ่ะงั้นไปรอป๊าก่อนไปรอรอป๊าป๊าออกมาเขาให้ไป ไปไปนอนรอป๊าก่อนไม่ได้กินกับแม่เดี๋ยวกลายเป็นสองรอบไปไปนอนรอป๊าก่อนไปเลย เอาไปแกะให้เขาหน่อยเขารอจนดูดิ อ่ะ อ่ะให้เล็กๆให้เล็กๆหนึ่งชิ้นแล้วก็นอนได้ละ ใครกลับมาก็กินหมดแหละ เออ อ่ะไป เออ โอเคนะทุกคน